ย
ตู่เอ๋ย อันว่าลอยให้เรา
อะไรตาฝาด นี่คนที่ดูคลิปนี้เป็นพยานเราไม่ได้ลอย
โอ้ยโอ้ย ได้ยินเสียงอะไรไหม
ได้ยิน อยู่ไหนวะเดี๋ยวเราดูให้เองหยิบของไปเลย
อยู่ไหนวะของอ่ะ
เฮ้ย ไหนวะ
เจอแล้ว
เจอแล้ว
โอ้ของมากนะเนี่ย
อ้าวไม่ใช่
ตอนนี้เพชรมีอยู่หกเลยเหรอแล้วเงินนายไปไหนหมด
ตายแล้วหายหมดแล้ว เออเอาในหลุมนั่นน่ะที่เราขุดไว้ตอนนั้นน่ะ
ไปเอามาแล้ว
เหรอ
เออฮะ
ทำอะไรดีวะ เรา จะทำอะไรดีในนั้นมีใยแมงมุมไหม เอามาหน่อยดิจะทำเบ็ด
มี มีอยู่สองอันนี่เบอร์
สองสองก็ได้พอ
นายอยู่ไหนอะ
อยู่ที่บ้าน กำลังมาบ้าน โอ้ยแหลก
อันว่าจริงเอาเลยนะ อีไอไอไอเน็ตกาก
เอ้ยเราอัดวิดีโอด้วยนะ โอ้ยแหลก
โอ้ยเจอทาน แป๊บนึงเอาเก็บทานก่อน
แหลกเกอร์
อันว่าช่วยด้วยอันว่า
ฮะ
เราเจอสถานที่แห่งใหม่ตอนนี้ เราเราเจอต้นเสียงของซอมบี้แล้ว
ช่วยอะไรไม่ได้ตอนนี้เราแหลก
มาช่วยหน่อยเร็ว
เดี๋ยวขออยู่สักพัก
โอ้ย
ทำอะไรไม่ได้นะ
เราเจอต้นเสียงซอมบี้แล้วนี่
เฮ้ยเดี๋ยวหยุดหยุดนี่ก่อนดีกว่า ปึ๊บ